จะต้องหาเรื่องจะไปทางเวียดนามก็ไม่ได้เจอตีนมาเจอไทยก็เจอตีนนะครับ มันก็มองว่าลาวดีกว่าฟาดกับลาวดีกว่า นะครับฟาดกับลาวดีกว่าเพราะลาวเนี่ย น่าจะ ทัดเทียมกับมันหน่อยนะครับมันก็ไปหาเรื่องกับลาวอีกนะครับ เดี๋ยวลาวก็เปิดศึกกับเขมรนะครับลาวก็เปิดศึกกับเขมรนะครับ เนี่ยฮุนเซนนะ มันก็จะไปอ้างว่าพื้นแผ่นดินมันทับซ้อนกับประเทศลาวแล้วมันจะไปยึด พื้นที่บางส่วนของประเทศลาวเพื่อเรียกคะแนนนิยม มันกลับคืนมาตอนนี้มันเลี่ยติดดินแล้วนะครับ ค่านิยมของฮุนเซนฮุนมาเน็ตนี่เลี่ยติดดินแล้วนะครับ ดีครับมันไปรบกับลาวนะครับ <laughs> ดีครับไปรบกับลาวนะครับ แล้ว ถ้าทางการลาวขาดเหลืออะไรมานะครับ ก็ มาติดต่อรัฐบาลไทยนะครับ จะได้ช่วยแอบสนับสนุนอาวุธให้ แอบสนับสนุนกระสุนปืนใหญ่ให้ นะครับขอจากเวียดนามมั่งขอจากไทยมั่งนะครับ ไอ้คนเกเรอย่างฮุนเซนเนี่ยมันจะได้จบทันทีนะครับ ไปยุลาวดีกว่านะครับ ลาวมีเครื่องบินรบเหมือนกัน นะครับ ไปทิ้งระเบิดใส่ไอ้ฮุนเซนเลยกัมพูชาไม่มีเครื่องบินรบนะครับลาวมีกี่ลำก็ไม่รู้นะครับไปทิ้งระเบิดเลยผมว่าลาวกล้าทำนะ ประเทศไทยไม่กล้าทำเนี่ยลาวกล้าทำ นะครับ ผู้นำลาวเขาไม่กลัวแล้วครับ เขาเป็นระบบ คอมมิวนิสต์นะครับ ถ้าคนนี้สิ้นไปเขามีคนขึ้นมาแทนแต่ที่กัมพูชาอำนาจมันอยู่ที่ตระกูลฮุน อำนาจมันอยู่ที่ตระกูลฮุนถ้าตระกูลฮุน ไอ้ฮุนเซนตายห่าไปนี่อำนาจจะเปลี่ยนแปลงเลยนะครับอำนาจจะเปลี่ยนแปลงเลยปล่อยมันครับแดดส่องหน้านะครับผมย้าย4เที่ยวแล้วนะครับย้าย4เที่ยวแล้วนะครับ ถ้าศักยภาพทางทหารแล้วเนี่ยเขาทัดเทียมกันนะครับลาวเขาก็มีประสบการณ์ในการรบนะครับลาวเขามีประสบการณ์ในการรบสูงกับเขมรนี่ทัดเทียมกันนะครับแต่ลาวเนี่ยเขามีพันธมิตรนะครับมีพันธมิตรนะครับพันธมิตรคือเวียดนาม นะครับเวียดนามนะครับ เป็นพันธมิตรกับไทยด้วยนะครับเราก็ดูความชิบหายของไอ้ฮุนเซนมันนะครับ เดี๋ยวถ้าระหว่างมันรบกับลาวและแม่นเสือก ทำปืนใหญ่ลั่นมาทำปืนคอลั่นมาใส่ไทยไทยเปิดศึกด้วยมึงโดนศึกสองด้านเลยนะครับจับมือกันเลยไหมลาวเวียดนามไทยนะครับแบ่งกัมพูชาแม่นเป็น3ส่วนไปเลยอากาศแดดนี่ดีครับเนี่ยผมนั่งตากแดดเนี่ยนะครับเพราะว่าอากาศมันเย็นนะครับ อากาศมันหนาวมันเย็นนะครับ